มารับชม เรื่องราวของพลายงาทอง ในวันแรกที่ขึ้นมาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมายังมุฟออนไม่ได้นะครับ
ผ่อนรถก่อนนะพี่
ยังอยู่กับ
ไกลก่อนแล้วเนี่ย
พญาพจสาร แห่งเขาใหญ่พลายงาทอง
นี่หล่อมากเลย
ตอนนี้พลายงาทองเดินมุ่งหน้าไปทางเขาเขียวนะครับ
โอ้เจ้าวิทย์เดิน
ในคลิปที่ผ่านมาได้นำเสนอมาถึง
3 กิโลกว่าเมื่อเช้า
บริเวณนี้ที่พลายงาทองเดินมา
ได้เลยพี่
โอ้ยหล่อเลย
ไกลพอสมควรแล้วนะครับ
นี่นะคะ อันนี้นะคะ
ท่วงท่าการเดินไม่รีบร้อนนะครับ
หล่อมาก
เดินมาอย่างสง่างาม บางครั้งก็หยุดยืนเพื่อให้ ช่างภาพได้มีโอกาสเคลื่อนไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ค่อยเดินมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่คือแสงแดดในยามเช้านะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ อีกไม่ไกลก็จะถึงทุ่งเขาเขียวแล้วครับ2 วันที่ผ่านมาได้ถ่ายวิดีโอพลายงาทองอย่างเต็มอิ่มนะครับ ยกเว้นในช่วงเย็นที่แอดมินไม่ได้ขึ้นไปยังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แต่ก็มีช่วงของวันที่ 20 และเช้าของวันที่ 21 ครับ ซึ่งเป็นระยะเวลา ค่อนข้างยาวนาน ซึ่งจะค่อยๆนำเสนอนะครับ รับรองว่าไม่ซ้ำกันแน่นอนครับ พลายงาทองกำลังเดินสำรวจผืนป่านะครับ ซึ่งระยะทางที่เดินจากทุ่งกวางมาถึงเขาเขียวนี่ก็ร่วม
อืม
12-15 กิโลเมตรน่าจะได้นะครับ จากนั้นก็เดินไปที่ทุ่งหญ้า และวันรุ่งขึ้นก็ปรากฏตัวอยู่จุดที่บริเวณต่อสู้กันนะครับ
สวย
ระยะค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ
หล่อมากเลยนะพี่
มาถึงป้ายที่ บอกระยะทางขึ้นไปทางเขาเขียวครับ ทั้งสองด้านของฝั่งถนนเป็นทุ่งหญ้านะครับ
พ่อจะไปไหน
ตอนนี้พลายงาทองตัดเข้าไปยังทุ่งหญ้าแล้วครับ ทุ่งหญ้าจุดนี้นะครับ สามารถทะลุไปยัง น้ำตกเหวนรก ซึ่งจะต้องผ่านปล่องอาจารย์แมวก่อนนะครับ ตอนนี้พลายงาทองค่อยๆเดิน เข้าไปในแนวป่าแล้วนะครับ มาดูว่าจะทะลุตรงไหนนะครับ นี่ครับทะลุออกมาแล้วครับ มาดู การเดินชมวิวของพลายงาทองครับ เห็นแต่เดินบนถนนคราวนี้มาเดินตามทุ่งหญ้า เดินทะลุแนวป่ามาครับ ฉากนี้ค่อนข้างสวยงามครับ มีแนวป่าอยู่ทางด้านหลัง และจุดที่เดินก็เป็นเนินเล็กน้อยนะครับ จุดนี้ติดกับเขาเขียวนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีดินโป่ง ตอนนี้กำลังสำรวจดินโป่งครับ น่าจะดมกลิ่นมากกว่านะครับ เพราะตอนนี้กำลังตกมัน นี่ครับคือบริเวณรอบๆทุ่งหญ้าที่ติดกับเขาเขียวนะครับ ทะลุไปด้านหลังนู้นก็เป็นไปฝั่งน้ำตกเหวนรก ซึ่งช้างส่วนใหญ่ก็ใช้เส้นทางนี้ในการเดินทะลุไปนะครับ แต่เส้นทางในการขับรถต้องอ้อมไปอีกเส้นทางหนึ่งครับบรรยากาศตอนนี้ดีมากๆครับ นี่ครับพลายงาทองเดินกลางทุ่งหญ้า
เคลียร์ช้างก่อน เร็วๆเมมเต็มแล้วเนี่ย เร็วๆจะลงน้ำแล้วเร็วๆฮัลโหล ไปแล้ว
เช้าของวันแรกที่ขึ้นมายังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พลายงาทองก็คงเดินสำรวจไปเรื่อยๆอยู่นะครับ มาคราวนี้ได้ถ่ายวิดีโออย่างจุใจให้ FC ได้คลายคิดถึงหลังจากที่ปรากฏตัว 2 วันก็เงียบหายไปนะครับ